สวัสดีค่ะ อ่า วันนี้นะคะ ร้านจะมารีวิวนะคะ งานแขนยาวผ้าคอตตอนลายใหม่นะคะ ลูกค้า แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอคนเข้ามาแป๊บหนึ่งเนาะ ลายใหม่น่ารักมากนะคะ ลูกค้า อ่ะ ขอปักหมุดรายละเอียดแป๊บหนึ่ง นะคะ อ่า ลายที่แม่ค้ารีวิวนะคะ งานนี้จะเป็นของล็อต สี่สิบเก้า นะคะ ลูกค้า ซึ่งจะเป็นลายใหม่นะคะ งานจะไม่มีพร้อมส่งนะคะ ลูกค้า ก็คือ พรีออเดอร์ นะคะ รอของ สิบถึงสิบห้า วัน รอบนี้นะคะ รอบนี้เป็นรอบ อ่า เป็นล็อตที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ ปิดรอบวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะ ใครอยากได้เนาะ ทักแชทได้เลยนะคะ ลายใหม่น่ารักมากนะคะ ลูกค้า ให้ดูเลย งานตรงปกนะคะ แพ็คถุงซิปล็อกอย่างดี ถุงซิปล็อกอย่างดีเลยนะคะ ไซส์นะคะ ไซส์จะเริ่มต้นตั้งแต่ไซส์ เจ็ดสิบ ถึง หนึ่งร้อยสิบ นะคะ ร้านจะพยายามส่งให้ทัน อ่า ไม่เกินวันอังคารนะคะ ถ้าจะทยอยส่งเรื่อยๆนะคะ แต่จะแจ้งเลขทีเดียวถ้าส่งครบนะคะ ลูกค้า งานน่ารักมาก ให้ดูเลยว่างานดีมาก ลายเพิ่งมาใหม่เพิ่งทำใหม่ อ่า โรงงานเพิ่งผลิตลายใหม่เลยนะคะ ลูกค้าใครที่อยากได้เนาะ ร้านปิดรอบวันที่ยี่สิบห้านะคะ งานผ้าคอตตอนนะคะ ผ้าคอตตอนหนาเลยนะคะ ลูกค้าหนานุ่มคือตอนนี้เหมาะมาก เพราะตอนนี้เข้าหน้าฝนแล้วเนาะ เข้าหน้าฝนแล้วก็ต่อด้วย ฤดูหนาวนะคะ ยังไงงานนี้ก็จะขายดี ยาวๆเลยนะคะ ใครอยากได้นะคะ ปิดรอบยี่สิบห้านะคะ แขนจ้ำแบบนี้ เนื้อผ้าดีมากนะคะ ลูกค้า เนื้อผ้านุ่มมาก เนื้อผ้าหนานุ่ม งานสกรีนแน่นนะคะ อ่ะ กระดุมตรงไหล่นะคะ ป้ายห้อย ป้ายห้อยนะคะ ใครอยากได้รอบนี้ปิด ยี่สิบห้า นี้นะคะ แจ้งรายละเอียดก่อนเนาะลูกค้าเนาะ สินค้า สินค้านะคะ จะคละลายชายหญิงนะคะ แล้วก็จัดครบไซส์ก็คือไซส์ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ นะคะ ลูกค้าจะได้ลายตามที่ร้านแจ้งไปเลยนะคะ ลูกค้าจะได้ลายอ่ะ เอวเขาเป็นเอวยางยืดแบบนี้นะคะ ลูกค้า งานดีมาก
นี่ไม่ล้อแม่เลย
ผ้าคอตตอนหนานุ่มเลย ป้ายห้อยแพ็คถุงซิปล็อกอย่างดี ใครใครอยากได้นะคะ ใครอยากได้เนาะทักแชทเลยนะคะ รอบนี้ ปิด ยี่สิบห้า นะคะ สินค้าอ่าลูกค้าต้องแจ้งก่อนนะคะ สินค้าเป็นพรีออเดอร์นะคะ รอของ รอของนะคะ ลูกค้า สิบถึงสิบห้า วันหลังจากปิดรอบ อดใจไม่ไหวจะขอรีวิวอีกลายหนึ่ง สินค้าถ้าถ้างานไหนอ่ะของเข้าเร็วร้านจะส่งให้เร็วนะคะ ลูกค้าก็คือเราไม่รอถึงกำหนดนะ เราจัดส่งอ่าอย่างเช่นล็อตสี่สิบเก้าเนี่ย เราก็จัดส่งก่อนกำหนดนะคะ งานไหนถึงก่อนก็คือจัดส่งก่อนอ่ะแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวอีกลายหนึ่ง ลายนี้น่ารักมาก น่ารักมาก เป็นลายใหม่นะลูกค้า ใครแบบอยากได้ลายใหม่เติมร้านอ่ะ รีบสั่งเลยนะคะ ปิดรอบยี่สิบห้านี้ น่ารักมาก ขออีกลายหนึ่งแล้วกัน อ่า เดี๋ยวจะรีวิวนิ่มเด้งให้ดูด้วยนะคะ ว่านิ่มเด้งนิ่มเด้งแขนสั้นเป็นยังไง แป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าของเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี้เลยนะคะ ร้านก็รีบมาแพ็คแบบ มารีวิวให้ลูกค้าดูด้วยเนาะ อ่ะ ลายนี้หล่อมาก อ่ะลูกค้าให้ดูงานเขาอ่ะจะเป็นแพ็คถุงซิปล็อกแบบนี้เลยนะคะ แพ็คถุงแบบนี้เลย อ่ะจะแกะอีกลายหนึ่งให้ดูนะคะ เดี๋ยวใครอยากเห็นว่างานอ่านิ่มเด้งแขนสั้นเป็นยังไง เดี๋ยวต่อดูรอดูไลฟ์ต่อนี้เลยนะคะ ลายน่ารักมาก ผ้าเป็นผ้าหนานุ่มนะลูกค้า คืองาน ตอนนี้ แขนยาวจะขายดีที่สุดในช่วงนี้นะคะ เพราะว่ามันเข้าฝนแล้วเนาะ แล้วก็มันจะต่อยาวๆถึง ต่อยาวๆถึงหน้าหนาวได้เลยนะคะ น่ารักมาก ใครอยากได้นะคะ ปิดรอบล็อตนี้ล็อตห้าสิบเอ็ดนะคะ จะปิดรอบวันที่ยี่สิบห้านี้นะคะ อ่า แต่ที่ของที่ร้านรีวิวตอนนี้เป็นของล็อตสี่สิบเก้านะคะ จ่ายเต็มจำนวนพร้อมค่าจัดส่งนะคะ ลูกค้าก็คือถ้าลูกค้าอยากอ่า สะดวกรอบไหนให้ลูกค้าจองรอบนั้นนะคะ สะดวกล็อตไหนจองล็อตนั้น แล้วก็โอนเต็มจำนวนพร้อมค่าจัดส่ง แล้วก็รอรับสินค้าตามที่ร้านแจ้งนะคะ ก็คือหลังปิดรอบ สิบถึงสิบห้า วันนะคะ งานสินค้างานไหนที่ร้านแจ้งว่าตรงปกคือตรงปกลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ อ่าจะลายจะคละกันนะคะ คละลายชายหญิง แล้วก็ครบไซส์นะคะ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบนะคะ งานนี้เนาะ ลูกค้าดูลายใหม่เขาน่ารักมาก ก็คือชายหญิง น่ารักมาก ใครอยากได้นะคะ คอตตอน ตอนนี้ คอตตอนขายดีมากแขนยาวนะคะ คอตตอนแขนยาวขายดีมาก ใครอยากได้ทักแชทหาร้านได้เลยนะคะ น่ารักมาก อ่า มีใครอยากสอบถามอะไรสอบถามได้นะคะ ในไลน์นี้เดี๋ยวล่ะ ถ้าไม่มีใครแบบสอบถามร้านจะขอจบไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวอีกสักห้านาทีจะไปไลฟ์อ่า แขนสั้นนิ่มเด้งให้ลูกค้าดูอีกทีนึงนะคะ ว่าแขนสั้นนิ่มเด้งอ่ะเป็นยังไง งานดีแค่ไหนเนาะ งานไหนที่ตรงปกลูกค้ามั่นใจเลยนะคะ ว่าร้านแจ้งว่าตรงปกคือตรงปกนะคะ จัดครบไซส์น่ารักมากเห็นไหมลายเนี้ย บางร้านเขายังไม่มีนะคะ เพราะว่าโรงงานเพิ่งผลิตมาใหม่นะคะ ลายใหม่เลย น่ารักมาก อ่ะ ใครอยากได้นะคะ ขออีกหนึ่งรอบ ร้านปิดรอบวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะ รอของ สิบถึงสิบห้า วันหลังจากปิดรอบเนาะ ใครอยากได้จ่ายเต็มจำนวนพร้อมค่าจัดส่งนะคะ ลูกค้า แล้วรอรับของตามกำหนดที่ร้านแจ้งนะคะ ร้านจะขออนุญาตจบไลฟ์และขออีกห้านาทีเจอกันไลฟ์ใหม่ก็คืองานแขนสั้นนิ่มเด้งนะคะ ขอบคุณค่ะ